เพราะชีวิตคือการเดินทาง เราจึงพัฒนาระบบรางเชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคมเพื่อให้คนไทยมีการต่อไป
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่ง ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องนะครับ ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลารางที่หนึ่งด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ โดยสารธรรมดาขบวนที่สองห้าหนึ่งหยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง ธนบุรีปลายทางสถานีประจวบคีรีขันธ์ครับ ขบวนรถที่นี้ออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี นครชุมคลองบางคดโพธารามเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
เพราะชีวิตคือการเดินทาง เราจึงพัฒนาระบบรางเชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคมเพื่อให้คนไทย การต่อไปอย่างมั่นคง การประปาแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางระบบราง อนาคตของประเทศ